Cab โฟร์ ตัว S นะครับเกรด S แต่งซิ่ง จาก ISUZU หาดใหญ่สำนักงานใหญ่ครับ กับเซลล์ที่ปรึกษาการขาย ISUZU ชัยส่งทั่วไทยนะครับ คันนี้ แต่งมา หน้าสองหลังสาม ก็เปลี่ยนยางแล้วก็แม็กนะครับ หน้าหลัง รุ่นปี สองพันยี่สิบสอง ครับ กับ cab โฟร์ ตัว S เกรดเริ่มต้นนะครับ